สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาสอนการใช้งานเครื่องมือของ Google สำหรับช่วยในการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย Gmail โดยเรื่องแรกของเรานะครับผมก็จะเป็นเรื่องการสร้างบัญชีสำหรับการใช้งานครับสำหรับครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่ต้องการใช้เครื่องมือของ Google สำหรับช่วยในการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย Gmail นั้น ผู้สอนก็ควรจะทราบและเข้าใจถึงข้อมูลเบื้องต้นของ Gmail ซึ่งประกอบไปด้วยจำนวนพื้นที่จัดสรรที่ได้รับจาก Google Gmail การเข้าสู่เว็บไซต์ด้วย Gmail การสร้างบัญชีสำหรับการใช้งาน รวมไปถึงการกำหนดชื่ออีเมลและรหัสผ่าน ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง พื้นที่จัดสรรที่ได้รับจาก Google Gmail Gmail เป็นรูปแบบการให้บริการฟรีอีเมลจากบริษัท Google โดยเปิดให้เริ่มใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ซึ่งในปัจจุบัน Google รองรับการให้บริการหลายเครื่องมือ ซึ่ง Gmail คือหนึ่งในเครื่องมือแรกที่ Google ให้บริการ เพราะเครื่องมืออื่นของ Google จำเป็นต้องเข้าใช้งานผ่านอีเมล ดังนั้นการใช้บริการอื่นของ Google จำเป็นจะต้องมีอีเมลของ Google ซึ่งก็คือ Gmail นั่นเอง โดยถ้าหากให้นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้ว ขณะนี้ Gmail ได้ให้บริการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปจำนวนสูงสุด สิบห้า กิกะไบต์ แต่มีการแชร์ข้อมูลสำหรับพื้นที่จัดเก็บข้อมูลกับเครื่องอื่นด้วย เช่น Google Drive หรือ Google Photo หากผู้ใช้งานจำเป็นต้องใช้พื้นที่มากกว่าปกติ สามารถอัปเกรดพื้นที่ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิกะไบต์ โดยจะขึ้นอยู่กับจำนวนที่ใช้และงบประมาณด้วย ในส่วนที่สองนะครับผมก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ Gmail นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของตัวเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Chrome หรือ Microsoft Edge นะครับผมหรือแม้แต่เบราว์เซอร์ที่คุณผู้ชมทุกคนถนัดนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เข้ามาที่เว็บ กูเกิล ดอท คอม นะครับผม เมื่อเข้ามาที่เว็บ กูเกิล ดอท คอม แล้วให้สังเกตที่ด้านบนขวามือนะครับผมจะเห็นคำว่า Gmail นะครับผม ซึ่งตรงคำว่า Gmail ตรงนี้เนี่ยมันจะพาเราไปที่เว็บไซต์ของ Gmail โดยตรงเลยนะครับผม หรือแม้แต่การกดที่ปุ่มคำว่า Sign in ปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับผม เพื่อเป็นการเข้าใช้งาน หรือแม้แต่สมัครการใช้งานครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้ทำการกดไปที่คำว่า Sign in ได้เลย หลังจากที่เรากดคำว่า Sign in เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราจะมาสอนการสร้างบัญชี Gmail นะครับผม ให้เราไปดูที่คำว่า Create Account หลังจากนั้นเขาจะขึ้นออปชันให้เรา สาม ตัวเลือกผมก็คือ for my personal use for my child for work or my business นะครับผม ในการสร้างบัญชี Gmail เนี่ยเราจะใช้เป็น for my personal use นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเขาจะให้เราตั้ง first name แล้วก็ last name นะครับผม หรือก็คือชื่อและนามสกุลนะครับผม ชื่อจำเป็นต้องตั้งนะครับผม ส่วนนามสกุลเนี่ยเป็น optional ไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้นะครับผม หลังจากที่เราตั้งชื่อแล้วก็นามสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้เรากดที่คำว่า next ได้เลยครับ เขาจะพาเรามาอย่างหน้าการตั้งวันเดือนปีเกิดแล้วก็เพศนะครับผม ซึ่งในการสาธิตของเราเราขอเลือกเป็นวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพัน นะครับผม ส่วนเพศนะครับผมเราขอไม่ระบุนะครับผม ในความเป็นจริงแล้วในการสมัครบัญชี Gmail เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้วันเดือนปีเกิดที่เป็นความจริง แล้วก็เพศที่เป็นความจริงนะครับผม ในส่วนของปีเนี่ยทาง Google เนี่ยจำเป็นต้องใช้เป็นปีคศนะครับผม หลังจากที่เรากดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรากดไปที่คำว่า next ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมเขาจะพาเรามายังหน้าการเลือกชื่ออีเมลนะครับผม โดยระบบเนี่ยจะแสดงชื่ออีเมลจากชื่อที่เรากำหนดไว้ หากชื่อไม่ว่างเนี่ยจะแสดงเป็นชื่ออื่นแทนหรือหากผู้ใช้งานเนี่ยต้องการกำหนดเองนะครับผม ก็สามารถเลือกได้จากหัวข้อ create your own address นะครับผม ซึ่งทางเรานะครับผมขอเลือกชื่อที่ทางระบบตั้งให้แล้วนะครับ หลังจากเลือกได้แล้วนะครับผมให้กดที่คำว่า next ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะพาเรามาที่อย่างหน้าตั้งรหัสผ่านนะครับผม ซึ่งรหัสผ่านเนี่ยจำเป็นจะต้องมีตั้งแต่ แปด ตัวขึ้นไปนะครับผม ซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งตัวเลข ตัวอักษร และก็อักษรพิเศษนะครับผม ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะได้รหัสผ่านที่แข็งแรงมากๆ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องตั้งยังไงนะครับผม ก็สามารถให้เว็บไซต์เนี่ยช่วยในการสร้างรหัสผ่านได้ แต่จำเป็นจะต้องบันทึกรหัสผ่านไว้ที่ไหนสักที่ของเรานะครับผม เช่น ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟน โน้ตแพดใน พี ซี หรือแล็ปท็อปครับผมในการตั้งรหัสผ่านนะครับผม รหัสทางข้างบน แล้วก็รหัสข้างล่างเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเหมือนกันนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมนะครับผมตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดคำว่า next ได้เลยครับ ก็จะพาเราเข้าสู่หน้า add recovery email นะครับผม recovery email คืออะไรนะครับผม ก็คือการกำหนดอีเมลสำหรับการกู้คืน แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับผม เพื่อให้ Google เนี่ยสามารถติดต่อเราได้นะครับผมในกรณีที่ตรวจพบกิจกรรมที่น่าสงสัยในบัญชี Google ของเรานะครับผม หรืออาจจะถูกล็อกไม่ให้เข้าบัญชีโดยไม่ตั้งใจครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีอีเมลที่ไม่ใช่ของ Gmail นะครับผม ก็สามารถนำมาใช้เป็น Recovery Email ได้เลย แต่สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีก็สามารถกด skip ไปได้เลยครับ ก็จะเข้าสู่หน้าใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผม ก็สามารถกด skip ไปได้เลยครับ เมื่อกด skip มาแล้วเรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผม ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ให้เราทำการกด next ได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับผม เขาจะมีข้อกำหนดมาให้เราอ่านนะครับผม เราก็อ่าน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 ไปแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดแล้วก็กดคำว่า I am agree นะครับผม เพื่อเป็นการยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงครับ เพียงเท่านี้นะครับผม การสร้างบัญชี Gmail ของเรานะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผม ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ